แก้ขัดเหมือนเดิม
ก็ยื่นจะซื้อที่
ยื่นเข้าไป
มันใส่ได้
อุ้ย
นำหน่อยพี่นำหน่อย
อ๋อ ก็ดูบ้านผมเนี่ย
ข้ามปีเลยอย่างอื่นอย่าเพิ่งจับนะครับ ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งจับ
ตรงน้ำใส่ไว้อยู่แล้ว
คล้องไว้เฉย
คล้องไว้
ห้องนี้ก็คนแล้ว
แต่ที่นอนมันลื้อเห็นไหม
เดี๋ยวดึงนิดนึงครับ
เยอะขึ้นทุกวัน
ตรงไหนบ้างครับ
เนี่ยนั่นแหละกล่องทองมันก็เอาไป เนี่ยกล่องทองเนี่ยกระป๋องตังแล้วก็ป๋องใหญ่มันเอาไปเลย
อันนี้ทำอะไร
อ๋อมันปีน
มันก็ไปจอดที่อื่นผมบอกแล้วว่าไม่จอดหน้าบ้าน พี่จะเห็นกล้องนี่แหละ เนี่ยนี่เห็นชัดแต่สุดมันเห็นไม่หันหน้ามา
ถ้าเห็นมาตอนออกนี่แหละ เห็นแน่
ตอนออก
นี่ไงชัดแล้วจะเอากดเลย
นั่นน่ะ
นั่นแหละ
เออนั่นน่ะ
จำ
เธอเห็นไหมคะ
เห็นชัดดิ
ชัดอยู่
ที่รักไม่ลืมโดยเฉพาะเลยของสารวัตรครับ
แต่หนูจำได้ว่าหนูโกรธ
พี่อาจจะไม่ได้ยินเสียง
ก็ชัดไม่เฮียเนี่ย
คุ้นๆเนี่ยคนแถวหลังบ้านเรานี่แหละ
เออยายก็เห็นหน้าคุ้นเลย
เนี่ยแถวซอยหลังบ้านเราเนี่ยซอยตรงไว้นี่แหละ
ลุงโลด
เชื่อผมเถอะ
ในโรงพักเรามีชื่อมันอยู่พี่
นักข่าวเนี่ย
ใช่ครับ
ไปนี่ต้องจับให้ได้
จะได้ลงใน
พี่ลองเดินลองให้มันเดินไปทีได้ไหมอาจจะ
งั้นน่ะมันเหนื่อยมันเหนื่อยเดี๋ยว
อ้าวมาอีกเหรอ
นั่นน่ะ
นี่ชัดแล้วอันนี้ก็ชัด
ดูไปเรื่อย
<laughs>
เจ้าที่ไปไหนครับ